เด็กๆคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์กัน กิจกรรมที่คุณครูจะนำมาทดลองชื่อกิจกรรมว่า ติดหนึบโดยไม่ต้องใช้กาวไหนเด็กๆพูดตามคุณครูสิคะติดหนึบ
ติดหนึบ
โดยไม่ต้องใช้กาว
โดยไม่ต้องใช้กาว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าอะไรนะที่มันติดหนึบแล้วมันติดหนึบกับอะไร เด็กๆดูค่ะ ดูบนโต๊ะค่ะ คุณครูมีอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้าง
ลู
ลูกโป่ง
กโป่ง
แล้วอะไรคะ
กรรไกร
กรรไกร แล้วก็
แล้วก็ผ้าห่อ
เขาเรียกว่าพลาสติกกันกระแทก
พลาสติกกันกระแทก
ไหนพูดพร้อมกันค่ะ พลาสติกกันกระแทก
พลาสติกกันกระแทก
พลาสติกกันกระแทกของคุณครูนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบ แบบที่1เนี่ยพลาสติกกันกระแทกจริงๆเนี่ยมันจะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ แต่วันนี้คุณครูกลัวเด็กๆจะมองไม่เห็น คุณครูก็เลยเอาพลาสติกกันกระแทกนี่นะคะ มาตัดเป็นรูปอะไรคะ
หัวใจ
หัวใจ แล้วก็ทาสีด้วยสีอะไร
สีแดง
สีแดง เพื่อง่ายต่อการมองเห็นนะคะ แล้วต่อไปคืออะไรคะ
ผ้าผ้า
ผ้า
ผ้า
ผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าผ้าขนสัตว์นะคะ เราจะใช้ทำการทดลอง เด็กๆดูซิว่าอะไรเนี่ยมันสามารถ ติดหนึบได้บ้าง
ผ้า
ผ้าติดกับอะไรคะ
ติดกับลูกโป่ง
ผ้าติดกับลูกโป่งเหรอ เราเอามาทำยังไงดีให้ผ้าเนี่ยมันติดกับลูกโป่งได้
เอากาว
เอากาวมาทาใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเราไม่ต้องใช้กาวล่ะคะ
มันไม่ลอย
มันก็จะไม่ติดกันใช่ไหมคะ
ใช่
การทดลองวันนี้นะคะมันจะเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าสถิต
ถ้าใช้
เด็กๆรู้จักไฟฟ้าสถิตไหม
รู้จัก
มันเป็นยังไงคะ
ที่ละที่
มันเป็นยังไง
ของผมก็มี
เป็นยังไง ไฟฟ้าสถิต เด็กๆ ใครที่บ้านอะเวลาปิดทีวีอะ แล้วก็เวลายืนอยู่ใกล้ๆกับทีวีที่เพิ่งปิดใหม่ๆอะแล้วเส้นผมของเราอะมันก็จะ ดูดเข้าไปหากับทีวีแบบเนี้ย คุณครูมิ้มตอนเด็กๆอะคุณครูมิ้มเคยสังเกต พอคุณครูมิ้มไปปิดทีวีใกล้ๆใช่ไหมคะ พอกดปิดจึ๊บที่หน้าจอของทีวีเนี่ย ปุ่มทีวีสมัยก่อนนะมันจะมีปุ่มกด คุณครูมิ้มก็ใช้มือจิ้มกดลงไป แล้วหน้าจอทีวีเนี่ยมันก็จะดูดเส้นผมของครูมิ้มเนี่ยไปติดอยู่ที่หน้าจอของทีวีด้วยเนี่ยไปถึงเนี่ยไปเป็นหลายเส้นเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ ว่าเนี่ยอุปกรณ์เนี่ย มันสามารถติ กับอะไรได้บ้าง ดูที่ว่าไม่ต้องใช้กาว
ลูกโป่ง
เดี๋ยวคุณครูจะ ทำการทดลองให้เด็กๆดูก่อน ดูค่ะครั้งที่อันที่หนึ่งคือเราจะใช้อะไรคะ
ผ้า
พลาสติกกันกระแทกใช่ไหม
ใช่
เด็กๆดูที่ข้างหลังของคุณครูค่ะนี่คือกระดานใช่ไหมคะ
กระดาษกระดาษ
กระดานที่เราใช้เรียนกันเนี่ยถ้าคุณครูเอาแผ่นพลาสติกกันกระแทกมาติดไว้แปะไว้ที่กระดานแบบนี้เด็กๆคิดว่า มันจะร่วงไหม
ไม่รั่ว
ร่วงไหม
ไม่รั่วไม่รั่วรั่ว
ร่วงไม่ร่วง
ไม่รั่ว
ใครว่าร่วงไม่ร่วง
รั่ว
เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเดี๋ยวคุณครูจะเอามือออกนับพร้อมกัน1 2 1 ถึง 3นะ
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย
ห้าหก
ปรากฏว่ามันเป็นยังไงคะ
มัน
มันร่วงใช่ไหมคะมันติดอยู่แค่แป๊บเดียวเองนี่แล้วมันก็ร่วงเห็นไหม
รั่ว ต้องใช้กาว
ต้องใช้อะไรนะ
กาว
ต้องใช้กาวใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเราไม่ต้องใช้กาวแต่เราเปลี่ยนจากกาวมาเป็นอุปกรณ์บนโต๊ะเนี่ย
มัน ใช้ผ้า
เราจะทำยังไงดีเราจะใช้อะไรทำดีให้พลาสติกกันกระแทกเนี่ยมันสามารถแปะได้อยู่ที่กระดาน
กาว กาวกาว
กาวไม่มีเราจะใช้อุปกรณ์อะไรดีคะบนโต๊ะ
ผ้า ผ้า
ผ้าใช่ไหมคะ
ผ้าไม่มี
เราเอาผ้า เนี่ยเอาไว้ทำยังไงเอาไว้มาแปะแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเอาไว้ทำยังไงลูก
ถู
เอาไว้ถู
เอาไว้
ถูกับอะไรคะ
ถูกับลูกโป่ง
ถูกับอะไรก่อน
ลูกโป่ ง
เอาอะไรก่อน
ลูกโป่ง
อะไรนี้คือเขาเรียกว่าอะไรลูก
ติดกันกระแทก
เราจะถูกับพลาสติกกันกระแทกก่อนเดี๋ยวคุณครูจะบอกวิธีการถูก่อนว่าทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะ หันด้านกลับนะคะกับพลาสติกกันกระแทกแล้วก็วางไว้บนฝ่ามือแบบนี้แล้วเราก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะถู ตรงนี้ ถูแบบนี้มีใครอยากออกมาทำทดลองทำให้เพื่อนดู
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเก็บมือ
ทีละคน
เก็บมือทีละคนคุณครูขอทีละคนก่อนดีกว่าเอามันจะเอาพี่ออโต้ พี่ออโต้ จับตรงนี้เอาพี่ออโต้ถูคุณครูจะถือให้ถูที่ฝ่ามือคุณครูถูแรงๆ ถูแรงๆถูแรงอีกเอาใหม่เอาใหม่ถูใหม่ เอาวางไว้บนโต๊ะเอาโต้ถูลูก ถูแรงๆแรงเลยแรงเลย นี่คุณครูช่วย เด็กๆดูนะเอานับ1 ถึง 10คุณครูจะถูอีก10 ครั้งเดี๋ยวเราจะเอาไปแปะนับ 1 2
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
6
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอามาแป
แปะได้เลย
เป็นยังไงคะ เย้ พลาสติกกันกระแทกก็มาแปะอยู่ที่
กระดาน
กระดานได้ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
แชท
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
สถิตใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมพลาสติกกันกระแทกถึงมาติดไว้ที่กระดานได้ เพราะมันเกิดอะไรคะ
ถู
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
สถิตใช่ไหมคะ
ใช่ มันมีควันเหรอ
แล้วคุณครูได้ใช้กาวไหม
ไม่ได้ใช้
คุณครูไม่ได้ใช้กาวเลย คุณครูแค่ใช้ผ้าขนหนูถูกับแผ่นพลาสติกกันกระแทกใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปแปะไว้ที่หน้ากระดาน
เวลา
ต่อไปการทดลองครั้งต่อไป คืออะไรคะ
ลูกโป่
ลูกโป่ง
ง
ลูกโป่ง เดี๋ยวตอนนี้คุณครูขอเด็กที่มีผมยาว เด็กผู้หญิง เดี๋ยวให้เห็นการทดลองอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวคุณครูดู น้องออโต้กับน้องอัญญาสลับที่นั่งกันแป๊บนึงได้ไหมลูก โอเค ออโต้ขยับไปฝั่งนี้อีก อัญญามานั่งลง เดี๋ยวเราจะใช้ลูกโป่ง ไปถูกับอะไรดี
ค่ะ
ถูกับผม ลองดูซิว่าจะเป็นเหมือนที่ครูมิ้มได้บอกมาเมื่อตะกี้หรือเปล่า แต่เปลี่ยนจากทีวีมาเป็นอะไรคะ ลูกโป่งถ้าคุณครูเอาเส้นผมเนี่ย
ลูกโป่ง
เอาเส้นผมของน้องอัญญาเนี่ย
เวลาเอาไปถูมันจะลอง
เอามาตั้งไว้แบบเนี้ย ผมมันจะติดไหม
ติด
มันติดกับลูกโป่งไหมเนี่ย ดูสิ
มันไม่ติด
มันยังไม่ติดใช่ไหมคะ
ใช่
เราทำยังไงให้มันติด
ถู
ถูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอามาถู แล้วเด็กๆลองนับ 1 ถึง 10 นับพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9
6 7 8 9 10 ดูพร้อมกัน เป็นยังไงคะ
ติดติดติด
ผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงไหน
ผมอยู่ที่กระโปรง
ผมของอัญญาเนี่ยติดมาที่ลูกโป่งเลย
เวลาปล่อยมันก็ไม่
เวลาเอาลูกโป่งขึ้นผมของอัญญาก็ชี้ขึ้นไปเลย เห็นไหม ดูสิเพราะว่ามันเกิดอะไรคะ
ติด
ไฟอะไรคะ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวลองดูของน้องยอยอ ของยอยอจะเป็นไหม เป็นไหมคะเพื่อนๆ
เป็น
เป็น โอเค โอ้ของยอยอเป็นเยอะเลย ดูสิ ดูสิ มันเกิดอะไรนะ ไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อไปดูของน้องเมย์ ของน้องเมย์ อุ้ยของน้องเมย์ เป็นไหมนะ ผมของน้องเมย์ เป็นไหม
ไม่เป็น
เป็นไหมคะ ผมของน้องเมย์
เป็น
เป็นเหมือนกันแต่เป็นน้อย ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อบางทีผมของน้องเมย์เนี่ยจะยังอาจจะมีความชื้นมีแบบยังเปียกอยู่อาบน้ำสระผมมาโรงเรียนตอนเช้า
ผมไม่ได้จากหัว
นะคะของพี่บาสลองดูสิพี่บาสผมสั้นนะลูกข้างหน้าหนูโอ้ย ขึ้นมาแล้วนิดนึง
ผมนะเอามา
โอเค
เอา
สรุปว่าพลาสติกกันกระแทกเนี่ย เราเอามาแปะไว้ที่กระดานโดยไม่ต้องใช้กาวได้ไม่ได้
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้
ได้โดยการที่เราทำให้เกิดไฟฟ้า
สติ
สถิตใช่ไหมคะโดยการใช้ผ้าขนหนู
ใช่
มาถูกับแผ่นพลาสติกกันกระแทกเพื่อให้เกิดไฟฟ้าสถิตแล้วเอามาแปะไว้ที่กระดานเห็นไหมตอนนี้หลุดแล้วยัง หลุดแล้วหรือยัง
ยังไม่แล้ว
ยังไม่หลุดเลยตอนนี้แล้วการทดลองเพิ่มเติมเมื่อกี้คุณครูเพิ่มเติมกับอะไรคะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งใช่ไหม คุณครูก็ทดลองเพิ่มเติมด้วยการใช้ลูกโป่งเนี่ยมาสัมผัสกับเส้นผมของเด็กนักเรียนนะคะแล้วก็พอดึงลูกโป่งขึ้นเนี่ย ลูกโป่งไฟฟ้าสถิตที่อยู่ที่ลูกโป่งนี่นะคะก็จะดูดเส้นผมของนักเรียนขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆชอบไหมคะการทดลองนี้ ขอเสียงนะเด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบตบมือ เดี๋ยวครั้งต่อไป คุณครูก็จะมีการทดลองวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นมาอีกใครอยากทดลองบ้าง ใครอยากทดลองบ้าง
เนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะ มาสรุปการทดลองกันนะคะโอเคไหมคะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปสรุปการทดลองกันโอเคค่ะ